เดี๋ยวดิโชว์ดิ อะไร โลคู่
เด้งไปเด้งมาอยู่
ปิงเป็นร้อยไอ้เหี้ยนั่นนะ
ปิงเด้ง
ปิงเป็นร้อยไอ้เหี้ย
เออปิงมันเด้งอ่ะ
ดีอะมัน
ทีมโหดไว้เลยตาที่แล้วมัน
ไอ้เหี้ยต้องโหดแล้วแหละไอ้สัตว์แดงสามตาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไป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 พลิกลองพลิกลองนี่พลิกเดี๋ยวกูพลิกตรงนี้
ชัดชัด
ตึงตึงแวนดอลนะ
ไซเฟอร์โลไซเฟอร์โล
ไปได้ไปได้ไปได้ เฮ้ยบอลกูขอเป็นเข้าเหมือนกูไม่มีตังค์เลย
Need equipment.
กูมีตังค์สองพันห้าเนี่ยสองพันหนึ่งเนี่ย
นี่
ไอสัตว์เอ้ย กินแม่งโคตร
ของดี
ไอ้ไรอ่อนลืมปรับไอ้นี่วะเนี่ยปรับแม่นหรอ
ของดีเหี้ย เฮ้ยโยรุโยรุ
หน้าบีตัวนั้นหน้าบีตัวนั้นคือว่า
Cutting through.
ตัวนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว โจ้ย
อ้าวอ๋อเสียงเพื่อน
เอ้าเหลือแล้ว
Decoy.
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้โหเฮียกดพี่
ไปเนี่ยโอ้ยเหี้ยหนึ่งชั่วโมงไอ้สัตว์
เฮีย
ไปไหนอะโยรุ
โอ้ยตาย
Last player standing.
โอ้โหไอ้เฮียกูจะวางกูให้ออกมาเยอะจะได้กลับมาได้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่หนึ่งชั่วโมงนะเว้ยโยรุอะหมื่นชั่วโมงไอ้เหี้ยเลย คุณหลุด
ไม่มึงเคยเห็นไหมล่ะโยรุในเดธแมทอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ย เช็คสกไกเลยสัตว์ไปนู่นเลยเหี้ย
กูคนนึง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  ยังไม่มีใครกู้เลย
One enemy remaining.
โค้ดแฟนเหี้ยอะไรบอกนู้น
ไม่ไงครับ
เดินมาเซ็ตเดินมาเซ็ต
Spike planted.
ตัว
ตอนนั้น ในไซส์ในไซส์
อยู่หลังอยู่กล่องคนนึง กล่อง
กล่องเขียวอะกล่องเขียว
อะไรวะน่ะเฮ้ย
ตัวนี้ไม่รู้
โอ้โหไอ้เหี้ยแมงรอ
ไม่รอติ๊กเลยอะ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเฮ้ย มาเอาเกิด
If you're not a
วันอออฟมาใหม่
don't worry. Need a drop.
Need equipment. Thanks. I'll return. Launching smoke. Stop up. Stop up. Molly. Stim beacon down.
ร้อยยี่สิบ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 
One enemy remaining.
เข้ามาข้างในกัน ตาย
I'll handle this.
สามตัวเลย เดี๋ยวดิโชว์ดิ อะไรอ่ะ หมื่นชั่วโมงไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันยิงมั่วไอ้เหี้ย
กูงงกับหมื่นชั่วโมง
โอ้โห
มันยิงมั่ว
เอามาอยู่ heaven ตอนไหนเนี่ย
ยิงมั่วไอ้เหี้ยไม่ใครยิงได้อ่ะ
Switching sides.
ชิดเจ็ด กูว่ามันไม่ได้ยิงมั่วกูว่ามึงอะมั่ว
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เฮเว่น
สบายแล้วไอ้ปอไปเอาแล้ว
แปดแปดแปด แหมไอ้เหี้ย
อยู่กองอยู่อีกเหมือนกับกระโดอีก เอ้า
เอาหาย
นี่โดดลง เอ้าไปไหนอะ ไอ้เหี้ยโดดลงกันไหนวะ
โดดลง
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยอะ โดดลง
ไม่มันโดดโดดลงแล้วก็กดยิงออก
ไม่ได้ยินไม่ไม่ได้ยินไม่มีเสียงยิงเลยเมื่อกี้
เหี้ยแล้วไงเกือบแล้วไอ้สัตว์
เนี่ย
เอาแล้วไง
ชั่วโมง
เจอ Cypher ของจริงแล้วมึง
เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยติดแมวแล้วไง
ตีนแมวไอ้สัส มาเจอ
เอาแล้วไง ไอ้เหี้ยปอขึ้นไปไม่เจอเรียบร้อยเลย
ผีหลอกเลยเหี้ยขึ้นมา
Deploying drone.
Launching smoke.
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไก่
Reloading.
Spike down A.
ไม่ยิงมั่วอีก
I got my contact. Smoke down.
เดี๋ยวมันนี่นะ เดี๋ยวมันกระโดด
ตีแมวตีแมว
กระโดดลองตีแมว ขวาไปอยู่ขวา
อ่ะข้ามมา
ขวาอยู่
ข้ามมันปอ
เฮ้ยเหี้ย โดดขึ้นปุ๊บเขาหัวเฉย
Player standing.
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยสาม
โชว์โชว์ไปดิโชว์ไปดิโชว์ไปดิเหี้ย
ตัวว่าโลแล้วร้อยหก
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูทันไหมเนี่ย
ทันด้วย
ทันด้วยสัตว์เรียบร้อยทันไอ้เหี้ย
เอ็ด เลย เอ็ดเลย
ออกไปทำไมเลย
เรียบร้อยเลย
โอ้ไม่เข้มเลยอย่ารู้
ไอ้เหี้ยกูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วมือในมือกูไอ้เหี้ย
How's that for a plan?
โอ้โห
หมดเกลี้ยง
ไอ้เหี้ยตาย
แล้วแม่ง
หมดเลยเหี้ย
แล้วแม่งให้กูไอ้เหี้ยปอคนละเม็ดคนละเม็ดอีก
ลักกี้ลักกี้ลักกี้
เฮ้ยนี่ไงมือซ้ายมือ
You're done.
smoke smoke ได้ป่ะ smoke ได้ป่ะ smoke หน้ากูได้ป่ะ smoke เนี่ย smoke เนี่ย
อ๋อเออ
โอ้โห
โอ้ยที่กูติดเลยวะ
Launching smoke. Out of charge.
โอ้
Cutting through. I'll handle this. Launching smoke.
บอกเลยมัน
Spike.
โอ้โห โอ้โหแม่งชิงกูออกคาปืนเลย
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
หลังมาหลังมา
ใจเย็นๆบอกอ่ะ smoke
Placing swarm grenade.
มาแล้วมาแล้ว Yoru มา Yoru Yoru
Swarm grenade out.
ขวาก็มาลิ
ลิงก์ตัวหนึ่ง
Out. Last player standing.
เอ้า
แม่งคน
Spike down C.
I got the spike.
One enemy remaining.
สวยดิ ไปแล้วไอ้ปอไปแล้วไอ้ปอไปแล้ว
ได้เวลาไปแล้ว
นี่ไง
ไอ้เฮียนี่นั่งยาวเลยนี่หว่า
นั่งยาวเลย
เออ
นี่
นี่ไงเจอเด้าเลย
ไอ้เหี้ยนี่
Hold an area pretty well myself.
เจอเด้าเลย
Make sure to cover the angles I can't.
ไป
เดี๋ยวกูไปช่วยต้นมาแล้วบอกต้นต้นยืนนั่นแหละต้นต้นไม่ต้อง พลิก
Placing alarm bot.
ยืนนั่นแหละเดี๋ยวช่วย
โลคู่
Out of charge.
โอ้ย
Last player standing.
Cypher low.
เก่งกว่าเก่งกว่ายิงไปสวยเอาเอาตัวเอาตัวเอา เจ๊ทำ
One enemy
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจ๊ทำเหี้ยอะไรของมัน
เรียบร้อย
เจอเลยเจอเลย
เรียบร้อยเลยไอ้เหี้ยมันยืนทำอะไร
Move in after I strike.
นี่ทำอะไรอะ
That's when they're weak.
ไอ้ยืนมองกูกระสุนไม่ออกสักนัดไอ้สัตว์
ไม่มีแต่เลื้อนๆว่ะไอ้เหี้ยวันนี้ไอ้เหี้ยแต่ที่จะแต่ที่จะยืนช่วยไม่แดนออกไปช่วยไปเอา
มันบอกไอ้สัตว์มึงยิงไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยโซฟาแม่งก็นั่งกู้อยู่ไอ้เหี้ย
เจ็ดแม่งแชร์ออกไปเฉยเลย
ไอ้เหี้ย ตาย
ไอ้เจนแม่งแดนออกไปเฉยเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นเหมือนเดิมต้น
Get out of my way. Placing swarm.
เฮ้ย
ไหน
ไอ้เหี้ยโดนจังหวะเข้าไปโดนสแกนพอดี back site เดี๋ยวรู้
Last player standing.
หมด
ทีที่เกิดเฮียแล้วกูโดนติ๊กอีกเฮีย
Win. Show me where to go.
Smoke window.
Give me those back.
เฮ้ย
มีมีมี
Gun here.
อ่ะเหี้ยเรานะ
I'm back.
อยู่นี่อยู่นี่เข้ามาแล้วกูเบนให้
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่หน้าแล้วกล่อง
One enemy remaining.
สวยงาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาย
Gonna buy.
ไอ้เหี้ยเกือบนาโนตะบอม
Match point.
เดี๋ยว
You've earned this win. Let's make it a
ไอ้เหี้ยมีรูอีก
กล้องไซเฟอร์
โอ้ยโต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 มามา
เฉยเลย
โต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 เอ้ย
I know exactly
กำลังไอ้นี่อยู่กำลังให้ความสนใจกับกล้องมันอยู่ประเด็นน่ะมองกล้องไซเฟอร์อยู่เฮียแม่งวับงงๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
Killed my bot.
ติดมันร้อยสิบเจ็ดอยู่
นี่นี่ไซเฟอร์กระลัด
อยู่ตลาด
ไปได้ไปได้
ต้นไปข้ามมาต้นไปเลยไปเลยข้ามมา
อ้าวเหี้ย
ไปข้ามมาต้น
โดนได้โดนได้ไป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 ได้
ต้นเอาไอ้ต้นต้นเอาต้น
อ่ะโดน
ไปขวาอีกหน่อยขวาอีกหน่อย
แน่แน่เออ
สวยอ้าวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
Attackers win.
I'm leaving now. See you at the next apocalypse.
เหี้ย
มาเลย
แต่เหลือหนี
โอ้เอ็นอาร์จีได้เฉยเฮียแอตตาร์เรียบร้อยเลย
เฮ้ย